สวัสดีค่ะสำหรับพี่หินกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันดีกว่าพี่หินในท่านเลือกอะไรวงนี้เป็น เค เอฟ Limited Edition นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใหม่ๆที่ต้องการรับหินจากอาจารย์กิ่งฟ้าไปนะคะ ต้องอ่านกติกาก่อนนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ วงนี้จะมีวงแบบนี้วงเดียวจบเลยนะคะ ก็คือ Limited มากๆ ไม่มีแบบนี้เพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็หินวงนี้นะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอหินของอาจารย์กิ่งฟ้าจะมีแต่หินเกรดพรีเมียมของแท้จริงนะพรีเมียมจริงๆนะอัพแน่นอนนั้นมั่นใจในเรื่องความสวยและพลังงานได้เลยนะคะอ่าแล้วก็วงนี้จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวมอันนี้เป็นสี่ชนิดนะคะ แต่จริงๆอันนี้ก็คือแบบเป็นเป็นรวมหินเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นไหมนาคจักรพรรดิสวยมากๆนะคะ แล้วก็ประกบข้างด้วย Black Onyx นะคะ เลเซอร์สลักเป็นสีทองเป็นโอมณีปัดไมโฮมเป็นบทสวดมนต์นะคะ มงคลมากๆ แล้วก็ Red Carnelian นะแล้วก็อันนี้กิ่งฟ้าจะเรียกว่า Candy Mix Stones นะคะ ก็จะมีพวก Lavender Rose Quartz Aquamarine นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วงนี้นะคะจะเป็นหินที่ส่งเสริมได้ดีมากๆในเรื่องการเงินนะคะกระตุ้นในเรื่องการทำมาหากินการเงินอำนาจบารมีนะคะอ่าแล้วก็ใครที่หมั่นสวดมนต์ทำสมาธิเป็นประจำก็จะยิ่งดีนะคะ วงนี้ก็จะเป็นหินที่เอาไว้สวดมนต์ทำสมาธิดีมากๆนะคะอ่าหรือว่าบางคนอาจจะอ่าอยากให้หินแบบคุ้มครองเราดีๆอะค่ะหินชนิดนี้คือดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหินที่ส่งเสริมในเรื่องเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชูไปไหนมาไหนก็ทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบหรือว่าเป็นที่ต้อนรับนั่นเองนะคะ วงนี้คือสวยมากๆนะคะ ฝากวงนี้เอาไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ
หากท่านใดสนใจที่จะรับพี่หินจากอาจารย์กิ่งฟ้ารบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาทั้งหมดสีหน้าและดูได้ทั้งหมดสองที่ ตัวเมนหลักหรืออันดับแรกที่กิ่งฟ้าจะใช้ก็คือ ไลน์ Official หรือ ไลน์ โอ เอ แอท กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ที่ถัดไปก็คือตัว Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่หกห้า จะโพสต์เหมือนกันทั้งหมดสองที่ ซึ่งบางท่านอาจจะมีหินที่กิ่งฟ้า บางท่านอาจจะไม่มีหินที่กิ่งฟ้า เพราะว่าบางท่านใส่หินแล้วส่งเสริมดี บางท่านไม่จำเป็นต้องใส่หินแค่กระทำความดีก็ดีอยู่แล้ว แต่รบกวนเป็นอย่างสูงไม่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตัวคุณมีหินที่กิ่งฟ้าหรือไม่ หรือให้กิ่งฟ้าจับพลังงานให้ เพราะว่าถ้าไม่มีกิ่งฟ้าจะแจ้งเองด้วยความเคารพตรงๆ โดยที่คุณไม่ต้องสอบถามเข้ามา บางท่านนะคะอาจจะทักมาหากิ่งฟ้าใน ไลน์ โอ เอ ไม่ได้ข้อความเด้งออกกิ่งฟ้าไม่เห็นข้อความต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากคนทักมาหากิ่งฟ้าต่อวันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีข้อความเด้งออกเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าคุณบุญสัมพันธ์กับตัวกิ่งฟ้าและก็พี่หินคุณก็จะได้รับหินวงนั้นไป แต่หากไม่ไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าคุณแค่มารับพลังงานด้านบวกหรือมาเจอเจอกันใน YouTube ถือว่าคุณบุญสัมพันธ์มากๆกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราชอบเราไหมเป็นอย่างไรกับเราต่อคือให้นึกถึงแค่คนเดียวพอที่เรารู้สึกว่าอยากรู้มากที่สุดแล้วกันนะคะแล้วก็ดูเป็นแนวทางแล้วก็ขอให้คุณคนนั้นเรามีแบบเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์คือได้พูดคุยกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยคุยกับเขาเลยไม่ได้นะคะเอาหลักความเป็นจริงนะเราอาจจะต้องแบบมีแบบการพูดคุยกันมาบ้างอยู่แล้วนะคะฉะนั้นดูเป็นแนวทางอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ belonging อุยตายละเป็นของกันและกันคุณไม่ต้องมโนนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้ามโนให้ <laughs> ล้อเล่นค่ะกิ่งฟ้าทำนายตามพลังงานไพ่แต่ตรงนี้เป็นทำนายโดยภาพรวมอยู่ดีฉะนั้นดูอย่างมีสตินะ drive นะคะเศรษฐีนวโกฏค่ะ พระสังกัจจายะ โอ้พระแม่ราธามาด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักพอดีเลยนะคะ Seven of Cups Queen of Swords The Death Nine of Swords Four of Swords Two of Wands Ace of Cups Ten of Cups Six of Pentacles Page of Cups The Hangman โอเค อันดับแรกนะคะคำถามก็คือเขาคนนี้รู้สึกไงกับเรา คือจะบอกว่าในพลังงานอ่ะจะบอกว่าเป็นพลังงานที่มันยังเป็นคำว่าโอกาส เหมือนเป็นการเปิดโอกาสอยู่ หรือว่าจะต้อง คุยกันไปเรื่อยๆอยู่อ่ะต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติในกรณีที่คุณอาจจะเพิ่งเริ่มพูดคุยกันนะคะ มันเหมือนต้องให้เวลาอ่ะต้องพูดตรงๆต้องให้เวลา กับการพูดคุยกันในระยะเวลาหนึ่งละกัน คือต้องมากกว่าหนึ่งเดือนอัพนะคะ แต่ถ้าในกรณีบางคนรู้จักกันมาอยู่แล้ว สมมติอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่า คนเคยคุยเก่าก็ได้ หรือว่าอาจจะเหมือนสมมติเคยเรียนที่เดียวกัน หรือเคยทำงานที่เดียวกัน เอาเป็นว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะความสัมพันธ์จะมีโอกาสไปได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัดสินใจได้ไวมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยจะคบกันต่อ จะเป็นแนวทางไหนดี จะเป็นเพื่อนกันต่อไปไหม หรือว่าจะมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าการรู้จักกันมานาน การศึกษากันมานาน หรือว่าการที่มีปฏิสัมพันธ์ พูดคุยกัน หรือว่าเจอกันบ่อยๆ จะทำให้รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นแต่ถ้าพูดตรงๆเลยว่าถ้าสมมติคุณไม่ค่อยได้คุยกับเขานานๆคุยทีหรือว่าสมมตินะเราคุยฝ่ายเดียวหรือเขาคุยฝ่ายเดียวมันก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะเหมือนการ interact หรือการปฏิสัมพันธ์มันน้อยเกินไป นะคะ แต่ถ้าแบบเออคุยกันบ่อยๆเอ่อค่อยๆศึกษากันดูใจกันไปเรื่อยๆอะค่ะ กิ่งฟ้ามองว่าเป็นไปได้สูงค่ะ ที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆ คืออาจจะรู้สึกดีกันมากขึ้น ชอบกันมากขึ้นอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวกิ่งฟ้าเปิดเพิ่มให้นะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้นะอ่าในกรณีบางคนพูดคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ คนต่างที่ต่างถิ่น หรือเป็นคนไทยที่แบบคนละจังหวัด หรือคนไทยต่างแดนอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมีความแตกต่างกันนะคะ พลังงานมันขึ้นชัดเจนว่าอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาหรือสานสัมพันธ์ต่อ เพราะว่าบางท่านถ้าคุยกับชาวต่างชาติช่วงนี้จะค่อนข้างแบบโอเคนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย แต่ไม่เสมอไป ถ้าบางคนบอกว่าเออคุยกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่กิ่งฟ้าบอกแล้วไงว่ามันต้องใช้เวลาในการพูดคุยกัน จริงๆไพ่พระแม่ราธาขึ้นตรงกลางแล้วก็ Ten of Cups ขึ้นตรงกลางเลยอะกิ่งฟ้ามองว่าความสัมพันธ์อะไปต่อได้นะ แปลว่ามันมีความรู้สึกโอเคขึ้นมาต่อกันแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าในใจเราตอนนี้ <laughs> ที่ที่ดูกิ่งฟ้าอยู่ดันคิดถึงหลายคนมากๆ มันไม่ใช่แค่คนเดียวอะค่ะ กิ่งฟ้าพูดเลยว่ายังไงก็ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ถ้าเราแบบว่าโฟกัสคนนี้คนเดียวแล้วแบบอยากรู้คำตอบคนนี้คนเดียวอะกิ่งฟ้ามองว่า เอ่อมันมันเหมือนกับว่าเราพุ่งเป้าไปคนนี้แหละ มันเหมือนมันมีพลังงานของแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่สามารถเป็นของกันและกันได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วไพ่ขึ้นการขับเคลื่อนการเดินไปข้างหน้าการพัฒนาความสัมพันธ์ ฉะนั้นความรู้สึกที่เขามีต่อเราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่อาจจะผูกพัน พอผูกพันรู้สึกเป็นความรักขึ้นมาอ่ะหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่ามีความสำคัญเป็นหนึ่งคนในครอบครัวอ่ะหรือคนที่แบบเราอยู่อยากอยู่ใกล้กับเขาหรือว่าอยากสร้างครอบครัวกับเขาก็ได้ เพราะว่าความรู้สึกอะถ้าเราจริงใจหรือจริงจังกับใครสักคนหรือเขาจริงจังกับเราเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบอ่าปฏิกิริยามี reaction อะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้ได้ หรือว่าเราอาจจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันแคร์เขามากนะฉันแคร์คุณมากๆเลยนะกิ่งฟ้าพูดเลยว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะความรู้สึกดีๆจะก่อเกิดไวขึ้นกว่าปกติฉะนั้นความรู้สึกกิ่งฟ้ามองว่าเป็นความรู้สึกที่ไปได้เรื่อยๆแล้วก็จะมีความรู้สึกที่ค่อยๆก่อเกิดความรักนั่นเองพลังงานขึ้นสัญญาณที่ดีมากๆอ่ะแต่ถ้าในกรณีอ่ะพูดพูดพูดกันตรงๆเลยคือคือคุณเองอาจจะเคยคบกันมาก่อนอันนี้ต้องบอกนะไม่ใช่ว่าทุกคนเนาะที่ดูคลิปนี้อาจแบบอันนี้คือเคสบางคนที่แบบเคยคบกันมาก่อนแล้วก็จบความสัมพันธ์กันอ่าแล้วก็กลับมาพูดคุยกันอีกรอบ คือต้องบอกแบบนี้ว่าต้องเคลียร์ ปัญหาในใจออกก่อนถ้าสมมติคุณทั้งสองคนไม่เคลียร์กลับมาคบกันให้ตายยังไงก็เลิกกันอยู่ดีนะคะอันนี้คือพูดไว้เลยแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีความเป็นผู้ใหญ่และเคลียร์กันแล้วแล้วก็พยายามปรับนิสัยไม่ใช่ว่าแค่คุณคนเดียวเขาก็ต้องปรับเราก็ต้องปรับปรับกันคนละครึ่งทางหรือว่า คือถ้าสมมุติว่าเรามีการปรับตัวยังไงกิ่งฟ้าพูดเลยว่าได้คบกันแน่นอนเหมือนได้กลับมาคบกันแน่นอนสำหรับบางท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกย้ำกันอีกรอบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคือต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกๆบางท่านที่มาพูดคุยกันอาจจะแบบเป็นลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันหมายถึงว่าไม่ชอบขี้หน้ากันมีนะคะมีหลายคู่ที่แบบรู้สึกตอนแรกๆไม่ได้ถูกชะตากันเท่าไหร่ไปๆมาแบบพอด้วยความที่มันคุยกันเยอะอ่ะอ่าหรือว่าบางคนบอกว่าอาจจะแบบทะเลาะกันเหมือนทะเลาะทิปอะไรเงี้ยเหมือนแบบทะเลาะไปทะเลาะมาอ้าวชอบกันซะงั้นมีเยอะมากนะคะมีเยอะมากๆพลังงานก็เลยขึ้นว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันนะคะอ้าวแล้วกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว อะค่ะคุณดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดเลยคุณแค่ไปใส่ character กันเอาเองนะคะแต่ไพ่อะมันขึ้นว่าเอ่อบางทีมีความแตกต่างกันแต่สามารถลงตัวกันได้แต่บางสิ่งบางอย่างบางนิสัยมันแตกต่างกันมากต้องค่อยๆปรับตัวกันกิ่งฟ้าเลยบอกว่าช้าๆหน่อยช้าๆอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่ถ้ารีบร้อนในการตัดสินใจกิ่งฟ้ามองว่าเขาไม่ใช่แล้วแหละนะคะแล้วไพ่ขึ้นทำความเข้าใจนะพูดยังไม่ทันขาดคำว่ามันมีความแตกต่างกันต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมันแปลว่าต้องศึกษาดูใจกันในระยะเวลาหนึ่งนะคะในไพ่อะขึ้นประมาณ สามถึงห้า แปลว่ามันไม่ใช่แค่ สามถึงห้า สัปดาห์มันอาจจะเป็น สามถึงห้า เดือนก็ได้แล้วค่อยๆพัฒนากันไปอย่างเงี้ยมันมีความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะคบกันได้นานและเป็นคนสุดท้ายได้เลยแล้วไพ่ขึ้นพระพรหมขึ้นมานะคะแต่ไพ่ขึ้นอธิษฐานไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องอธิษฐานขอพรว่าจะต้องเป็นคนนี้ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าพรหมลิขิตอะค่ะพระพรหมอาจจะทำให้นำพาคุณทั้งสองคนมันอาจจะมีเหตุอะไรคนเราอะค่ะที่ได้มาเจอกันมันอาจจะมีบุญมีกรรมมีวาสนาอะไรที่ได้มาต้องมาเจอกันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วเป็นบุญหรือเป็นกรรมไม่แน่ใจแต่มันต้องมาเจอกันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นฉะนั้นเลยบอกว่าคุณทั้งสองคนอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ต้นหรือไม่เช่นนั้นอาจจะเคยรู้จักกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าคนคนนี้เหมือนคนที่แบบเรากับเขาเหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วมาเจอกันก็รู้สึกว่าสิ้นสุดการรอคอยอุ้ยตายละตายแล้วน้ำเน่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็มองอีกมุมนึงอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ารอคอยคือการที่แบบช้าลงอ่ะเห็นไหมคลิปนี้กิ่งฟ้าจะพูดแบบช้าค่อยๆค่อยๆคุยกันนะคะแล้วเขาชอบเราไหมอ่ะเรามาดูกันก่อนอ่ะตอนนี้นะตอนนี้ชอบเราไหมนะคะเขาชอบเราไหมนะคะอ่ากิ่งฟ้ามองว่ามันมีเรื่องต้องพิสูจน์กันอยู่นะคะหรือถ้าสมมติคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีความหลังในใจหมายถึงว่าสมมตินะยังไม่ได้ลืมคนเก่าหรือมีมีอะไรบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในใจหรือว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนต้องใช้เวลาฉะนั้นพลังงานเลยขึ้นว่าถ้าคุณคุยกับคนคนนี้หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองมันอาจจะเป็นคุณหรือเขาสามารถเป็นพลังงานคุณหรือเขาหรือสลับกันได้นะคะเอ่ออาจจะแบบยังรู้สึกว่ายังบอบช้ำจากความรักครั้งเก่าหรือแบบว่ากลัวความรักครั้งเก่าจะซ้ำรอยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นต้นนะบางคนอาจจะมีอะไรบาดแผลในใจเรื่องความรักมาอย่างเงี้ยเพราะไพ่ขึ้นเรื่องฝังใจคือมันเหมือนต้องสลัดตรงนี้ออกไปก่อนนะคะถามว่าเขาชอบไหมเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าต้องมีสติมันเหมือนกับว่า กิ่งฟ้ากลับมาพูดคำเดิมนะ มันไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าชอบไม่ชอบแต่เป็นความรู้สึกที่สามารถคุยต่อได้แล้วถ้าสมมติคุยต่อกันไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วกิ่งฟ้าก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะชอบกันได้ในอนาคตในภายภาคหน้าโอเคไหมแต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้คุยกันมานานแล้วอาจารย์อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างล่ะก็ไพ่ขึ้นก็ชอบอยู่นะเพราะไพ่ขึ้นเทหมดหน้าตักถ้าคุยกันมานานมากๆเกิน สามสี่ เดือนหรือห้าเดือนแล้วมันควรที่จะพัฒนาได้แล้วนะคะถ้า สามถึงห้า เดือนคุณทั้งสองคนยังไม่มีความคืบหน้าอ่ะกิ่งฟ้ามองว่าแบบคำว่าคุยกันมาสาม สาม สามถึงห้าเดือนคือคุยกันมากกว่าเพื่อนนะที่กิ่งฟ้าหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่า แบบคุยกันมากกว่าเพื่อนแล้วมันเริ่มรู้สึกดีต่อกันแล้วอะถ้ามันยังแบบรู้สึกยังมันนานและกิ่งฟ้าก็มองว่ายังไม่ใช่หรอกแต่ถ้าสมมติ สามถึงห้า เดือนแล้วอะแล้วต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันอะกิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวก็ได้เป็นแฟนกันแหละเพราะไพ่ขึ้นเทหมดหน้าตักคือทุ่มเทชอบแหละชอบเลยแหละอืมไม่ใช่ไม่ชอบรู้สึกดีเลยแหละประมาณนั้นนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะคำถามนี้แสงสว่างของชีวิตไพ่ขึ้นดีมากค่ะไพ่ไพ่ขึ้นว่าจากโลกที่อาจจะแบบเป็นหนึ่งขาวดำตอนนี้จะกลายเป็นแบบโลกสีชมพูแล้วเป็นสีสันสดใสเห็นไหมคะจากขาวดำกลายเป็นสีสันสดใสเลยทีเดียวก็แปลว่าอะไรอาจจะเป็นแสงสว่างของชีวิตซึ่งกันและกันหรือว่ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปซึ่งกันและกันแล้วไพ่ขึ้นร่มรื่นโอ้ไพ่ขึ้นดีเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าอาจจะแปลว่าคุณเข้าได้กับครอบครัวเขาเขาอาจจะเข้าได้กับครอบครัวเราหรืออาจจะแปลว่ามีไลฟ์สไตล์หรือมีอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกันกิ่งฟ้าถึงบอกว่าจริงๆ character หรือว่าความคิดหรือว่าบางสิ่งอย่างนิสัยอาจจะแตกต่างกันแต่มันสามารถปรับตัวให้มันอยู่จุดตรงกลางได้และไพ่ขึ้นได้รับฉะนั้นความสัมพันธ์กิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีโอกาสได้เป็นแฟนกันสูงถ้าคุยกันมันนานมากๆ สามถึงห้า เดือนขึ้นไปถึงหนึ่งปีก็ได้อะประมาณนั้นนะคะมีโอกาสได้ไปต่อถามว่ามันอาจจะมีต้องมีแรงช่วยเหลือจากสถานการณ์ต้องมาเจอกันบ่อยๆหรือว่ามี connection หรือแปลว่ามีพ่อสื่อแม่สื่อนำพาให้มาเจอกันให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะไพ่มันขึ้นว่าต้องเปิดโอกาสที่จะคุยเปิดโอกาสเปิดใจถ้าคุณไม่ได้เปิดใจให้กับใครพูดเลยว่าคำทำนายนี้เป็นโมฆะนะคะถ้าเราแบบปิดกั้นตัวเองยังไม่พร้อมไม่เป็นไรถ้าเราพร้อมค่อยเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณในการตัดสินใจขอให้คุณโชคดีเจอคนที่ดีๆคนที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปแล้วก็ขอให้คุณมีสติกับเรื่องความรักให้มากนะคะขอให้คุณเจอคนดีๆที่เหมาะสมกับตัวคุณค่ะศีลเสมอกันนะอ่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพจกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสำหรับพี่หินกองที่สองนะคะเรามาดูความสวยของพี่หินกองที่สองกันเลยดีกว่านะคะวงนี้เป็น เค เอฟ Limited Edition นะคะก็คือมีวงแบบนี้วงเดียวจบเลยนะคะจะไม่ได้มีแบบนี้เพิ่มเลยนะคะก็คือ Limited มากๆนะคะหินของอาจารย์กิ่งฟ้า จะมีแต่หินเกรด premium up แต่เพียงเท่านั้นนะคะพรีเมียมแท้ๆนะคะะเป็นหินที่ความสวยและพลังงาน confirm เลยว่าสวยและดีมากๆเลยนะคะ วงนี้นะคะจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนิดนะคะ ถ้าท่านใหม่ๆที่ต้องการรับพี่หินจากอาจารย์กิ่งฟ้า รบกวนเป็นอย่างสูงต้องอ่านกติกาก่อนสำคัญมากๆเลยนะคะ วงนี้นะคะจะมีไหมทองจักรพรรดิคือไหมแน่นหนามากๆพรีเมียมมากจริงๆนะคะ หรือว่า Gold Rutile Quartz นะคะขนาบข้างด้วย Amethyst แล้วก็อันนี้ขนาบข้างด้วยตัว Original Tiger Eyes นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Sodalite นะคะ เป็นหินที่ส่งเสริมในเรื่องของคำว่าทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ ส่งเสริมในเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เรื่องสติและปัญญานะคะ แล้วก็การเงินนะคะ หินทุกวงจากอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถนำมานั่งสมาธิปรับสมาธิได้ดีมากๆเลยนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ใครทำคนนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นหินที่ ทำให้ถ้าสมมติเราทำอาชีพต้องเดินทางไปไหนมาไหน หรือว่าเราอาจจะชอบการเดินทาง จะเป็นหินที่เหมือนแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ดึงดูดพลังงานได้ดีๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกก็จะขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีเป็นหินของการคุ้มครองโดยตรงเลยนะคะ แต่หลักๆจริงๆวงนี้จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังทำงานกำลังหาเงิน เหมาะสำหรับคนที่อาจจะต้องการกระตุ้นในเรื่องความคิดความคิดสร้างสรรค์สติปัญญาและการเงินที่ดีนั่นเองนะคะเขาเรียกว่ารอบข้างนะคะอย่างเป็นทางการเลยนะคะ วงนี้อาจต้องพูดตรงๆอาจจะไม่ได้มาในแนวแบบเรื่องความรักแต่ต้องบอกก่อนกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะ ฉะนั้นถ้าเรามีงานมีเงินมันก็อาจจะดึงดูดคนที่ใช่หรือเหมาะสมเข้ามาในเวลาที่ดีนั่นเองนะคะอ่ะก็ฝากวงนี้เอาไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ
หากท่านใดสนใจที่จะรับพี่หินจากอาจารย์กิ่งฟ้ารบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาทั้งหมดสีหน้าและดูได้ทั้งหมดสองที่ ตัวเมนหลักหรืออันดับแรกที่กิ่งฟ้าจะใช้ก็คือ ไลน์ Official หรือ ไลน์ โอ เอ แอท กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ที่ถัดไปก็คือตัว Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่หกห้า จะโพสต์เหมือนกันทั้งหมดสองที่ ซึ่งบางท่านอาจจะมีหินที่กิ่งฟ้า บางท่านอาจจะไม่มีหินที่กิ่งฟ้า เพราะว่าบางท่านใส่หินแล้วส่งเสริมดี บางท่านไม่จำเป็นต้องใส่หินแค่กระทำความดีก็ดีอยู่แล้ว แต่รบกวนเป็นอย่างสูงไม่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตัวคุณมีหินที่กิ่งฟ้าหรือไม่ หรือให้กิ่งฟ้าจับพลังงานให้ เพราะว่าถ้าไม่มีกิ่งฟ้าจะแจ้งเองด้วยความเคารพตรงๆ โดยที่คุณไม่ต้องสอบถามเข้ามา บางท่านนะคะ อาจจะทักมาหากิ่งฟ้าใน ไลน์ โอ เอ ไม่ได้ข้อความเด้งออกกิ่งฟ้าไม่เห็นข้อความต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากคนทักมาหากิ่งฟ้าต่อวันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีข้อความเด้งออกเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าคุณบุญสัมพันธ์กับตัวกิ่งฟ้าและก็พี่หินคุณก็จะได้รับหินวงนั้นไป แต่หากไม่ไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าคุณแค่มารับพลังงานด้านบวกหรือมาเจอเจอกันใน YouTube ถือว่าคุณบุญสัมพันธ์มากๆกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะสำหรับกองที่สองนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราชอบเราไหมจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูโดยภาพรวมจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะเรามาเริ่มกันเลยแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะดูเป็นแนวทางพอนะคะทุกท่านให้นึกถึงหนึ่งคนที่รู้สึกว่า อยากให้แบบเป็นคนคนนั้นเอ่อถ้ามีหลายคนนึกถึงคนเดียวที่แบบเป็นเมนหลักก่อนนะคะอ่าไม่ต้องไปคิดถึงหลายคนนะแล้วก็ดูเป็นแนวทางพอ determination พระอุปคุตนะคะพระอุตคุตนะกิ่งฟ้าชอบออกเสียงผิดขอโทษนะคะพระวิษณุค่ะแล้วก็อันนี้เป็นท้าววิรุฬหกค่ะ The Empress Seven of Swords, Three of Cups, The Hierophant, Two of Pentacles, Judgment, The Magician, Seven of Pentacles, The Lovers, The Star แล้วก็เป็น Five of Swords โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าเอาโดยภาพรวมก่อนละกันนะคะ ไพ่มันขึ้นว่า ถ้าคุณมีความศีลเสมอกัน อันนี้คือกิ่งฟ้าพูดตรงๆแบบไม่ได้มองโลกสวยนะ เอาความเป็นจริงด้วยนะคะ เพราะกิ่งฟ้ายึดบนความเป็นจริงดวงก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกแบบเป็นการทำนายเนาะ ถ้าคุณทั้งสองคนมีความแตกต่างกันมากเกินไป หมายความว่า คำว่าศีลเสมอไม่ใช่แค่นิสัยทัศนคติการใช้ชีวิต แต่มันหมายถึงว่าสถานะทางสังคมต่างๆด้วย มันต้องมีความคล้ายคลึงกัน ไม่ใช่ว่าแตกต่างกันมากจนเกินไป แต่บางคนมีความแตกต่างและลงตัวก็มีเยอะเนาะ แต่อันเนี้ย พลังงานมันขึ้นว่ามันต้องมีความใกล้เคียงกันมากๆ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ พอดีพอดี อ่า ประมาณนี้นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นชัดเจนว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนต้องเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาร่วมกันหรือว่ามันมีอะไรที่ผ่านมาคล้ายกัน สมมตินะ เราเป็นคนสู้ชีวิต เขาอาจจะเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกัน หรือว่า เอ่อ เราเองอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ไม่มีมาก่อน แต่ก็สู้จนกระทั่งเรามี อ่ะ แต่ฝ่ายเขาอาจจะฝ่ายมีอยู่แล้ว แต่พอมาเจอกันมันเป็นเจอในสถานะที่มันคล้ายคลึงกันมากๆ คือมันเหมือนแบบสร้างอนาคตมาแล้ว มีอนาคตมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่ะ เป็นต้น เนี้ยไปกันต่อได้นะคะ แล้วก็ คนคนนี้นะคะ มันเหมือนเป็นพลังงานของคำว่ามันจะมีเซนส์ร่วมกัน หมายความว่าเราจะรู้ได้เลยว่าคนเนี้ย คนนี้ใช่ คนนี้ไม่ใช่ มันเหมือนจะมีเซนส์อะไรบางอย่าง แต่เซนส์เซนส์ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเห็นอะไรที่เหนือธรรมชาติไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายถึงว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผูกพันกับคนนี้รู้สึกดีกับคนคนนี้อยากไปต่อกับคนคนนี้ค่ะ มันจะรู้สึกได้ถึงแบบการพูดคุยหรือว่าตั้งแต่แรกเจอก็ยังได้เลยนะคะ จะบอกว่ารักแรกพบก็ไม่เชิง แต่มันเหมือนกับว่าจะมีสัมผัสอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยรู้สึกดีว่ะ ไม่ได้รู้สึกแค่แบบแค่เพื่อนหรือคนรู้จักกันน่ะ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่า มีเสน่ห์ดึงดูดอ่ะกับคนคนนี้หรือว่าเขาอาจจะดึงดูดเหมือนแบบรู้สึกว่าเราดูน่าดึงดูดมีเสน่ห์อะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยพอไพ่อ่ะมันขึ้นว่า The Lovers ขึ้นมาเลยคือมันเหมือนคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดี หรือว่าเจอความรักที่ใช่พอสมควรเลยนะคะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าคุณที่มาดูกิ่งฟ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะอยู่กับใคร หรือว่าต้องการความรักที่ไม่ผูกมัดอะถามว่ามีไหม มันก็อาจจะมีแต่ในกองเนี้ยมันจะเป็นกองที่ความรักที่ เรียกว่าคบแล้วคบเลยคบนานไม่เปลี่ยนคู่บ่อยๆ หรือว่าคบเป็นแฟนเป็นจริงเป็นจังไม่ใช่ความรักที่ผ่านมาผ่านไปนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นให้ดูต่อได้เลย ถ้าเรากรณีเราแบบเราเราเราถูกชะตาคนนี้อยากไปต่อคนนี้อยากจะคบนานๆนะคะเพราะไพ่ขึ้นการเฉลิมฉลองถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายได้เลยนะคะอ่าแล้วแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าต้องศึกษาดูใจกันอยู่นะเพราะไพ่ขึ้นแบบหนังสือขึ้นมาคือการศึกษาดูใจ แต่คุณทั้งสองคนมีโอกาสที่เหมือนกับว่าสร้างชีวิตสร้างครอบครัว ปลูกต้นรักให้แข็งแรงร่วมกันได้เลยนะคะ แต่คุณทั้งสองคนมันเหมือนต้องผ่านการพิสูจน์ จะบอกว่าอุปสรรคก็ไม่เชิง แต่มันเป็นบททดสอบบทพิสูจน์อะไรบางอย่างของคุณทั้งสองคน ถึงจะแบบเป็นคู่กันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันแบบ worth the waiting อะก็คือแบบมันมันมีคุณค่าในการรอคอยที่จะแบบเป็นแฟนกันมากๆสำหรับคุณกับเขานะคะ มันมีความเหมือนแบบโรแมนติกแทรกซ้อนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้มากเลยนะคะ เท่าที่อ่านมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขารู้สึกไงกับเรานะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราโอ้ไพ่ขึ้นสังคมต้องการมันแปลว่าเขารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากก็ได้ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเรามีความสามารถ หรือว่ารู้สึกว่าเรา เราโอเคมากๆอะค่ะ ประมาณนั้นแบบรู้สึกดีโหแล้วไพ่ขึ้นดีมากใครที่เลือกกองนี้บอกเลยว่าพลังงานดีมากนะคะ แต่ไม่อยากให้คุณดูแล้วหลงระเริงนะ ฟังเป็นกำลังใจพอนะไพ่ขึ้นพรหมลิขิต ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ไม่ต้องไม่ต้องทำนายต่อแล้วเนาะ <laughs> เราเล่นนะคะ แต่ไพ่ขึ้นพรหมลิขิตเห็นไหมเขารู้สึกดีกับเรา สังคมต้องการคือแบบเขาอาจจะแบบอยากเราอยากได้เราอะเป็นแฟน ไม่ไม่ใช่อยากได้มากกว่านั้นโอเคไหมณตอนนี้นะแต่แบบรู้สึกแบบ passionate อ่ารู้สึกแบบเอออยากไปต่ออะไรเงี้ยแล้วไพ่ขึ้นพรหมลิขิตแต่อาจจะต้องมีพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะคะ หรือว่ามีจุดตรงกลางที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันอ่าประมาณนี้ แล้วไพ่ขึ้นนางฟ้าเห็นไหมเขารู้สึกแบบเราดูดี เราดูสวยดูหล่ออะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีจิตใจที่โอเค หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไปต่อกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไพ่ขึ้นว่าเป็นคนกล้าหาญเขารู้สึกไงกับเรา รู้สึกว่าเราเป็นคนที่บุกลุย หรือว่าเฮ้ยสามารถปกป้องเขาได้เอาไม่ใช่ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะสามารถปกป้องได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกมีจุดยืน ในเรื่องการใช้ชีวิตค่อนข้างชัดเจนเขารู้สึกแบบนี้กับเรา และจริงๆคุณทั้งสองคนอ่ะไม่คนใดคนหนึ่งอาจจะเกิดเป็นหนึ่งอันนี้คืออันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะเหมือนเคยฝันถึงกันและกันมาก่อนแบบแบบฝันลางๆ เหมือนแบบเอ๊ะจะได้เจอกันไหมอะไรมันมันแบบมันเหมือนเป็นคนในในความฝันหรืออาจจะเป็นคนในสเปค หรือคนในอุดมคติก็เป็นได้ประมาณนั้นฉะนั้นรู้สึกดีจ้าชอบเราไหมชอบเราไหมนะคะคือไพ่อ่ะมันขึ้นว่าก็รู้สึกประหม่านะบางทีบางครั้งลึกๆแล้วอ่ะถ้าเรายังไม่ได้มีการเปิดเผยความรู้สึกอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่ากลัวที่จะบอกความรู้สึกแล้วเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็ได้อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะหรือว่ารู้สึกเขินอายเอ่อรู้สึกว่าไพ่ขึ้นสัมผัสพิเศษก็เหมือนไพ่ understanding ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเนี่ยคือกิ่งฟ้าถึงบอกว่ามันมีความรู้สึกแหละมันมีความ spark บอกเลยว่ามีความ spark มีอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ในใจกันทั้งคู่อะค่ะรู้สึกดีกันทั้งคู่อยู่ลึกๆอยู่แล้วแต่มันเหมือนกับว่ากลัวบอกออกไปแล้วมันไม่เป็นตามที่คิดมันก็เลยแบบว่าต้องผัดวันประกันพรุ่งคือรอไปก่อนเพราะไพ่ขึ้นแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าอะไรเงี้ยมันยังกลัวกลัวแบบพูดออกไปแล้วแบบเอ่อบางคนเนาะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วกลัวพูดออกไปกลัวเสียเพื่อนถ้าเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับเราอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ว่า เขารู้สึกชอบเรานะ รู้สึกดีกับเราเลยแหละนะคะ รู้สึกแบบว่าอยากไปต่อ แต่มันก็ต้องมีอะไรหลาย ๆ ปัจจัยค่ะ ที่มันแบบอยู่ในการตัดสินใจที่จะพูดออกไป หรือตัดสินใจที่จะไปต่อนั่นเองนะคะ รู้สึกดีกับเราค่ะ บอกเลยแค่นั้นเลย รู้สึกดีกับเรามากนะคะ แต่กิ่งฟ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ คนคนคนนี้เราต้องมีปฏิกิริยา หรือเขาเรียกว่ามีมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มี interact หรือมีการพูดคุยกันมาอยู่ในระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยคุยกับเขาแล้วเอามาในหัวข้อนี้ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ถัดไปจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เวลาสำคัญเห็นไหมให้เวลาเนี่ยพระพรหมขึ้นมาแล้วไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมถือคำว่านาฬิกา คือเวลาให้เวลาไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปเร่งรัดเออถ้ามันใช่มันจะใช่เอง กิ่งฟ้าถึงบอกว่าคำว่าสัมผัสพิเศษเมื่อกี้นี่ไพ่เปิดขึ้นนะคะ และเป็นพระพิฆเนศเป็นดวงตาขึ้นมาส่วนมากแล้วมันแปลว่าให้เวลาถ้ามันใช่รู้สึกชอบหรืออะไรปล่อยตามกาลเวลานะคะ ไม่ต้องไปรีบร้อน แต่กิ่งฟ้ามองว่าในระยะเวลาหนึ่งปีนี้แหละค่ะ อืมนะคะ ถ้าพูดคุยกัน แล้วไพ่ขึ้นอบอุ่นใจ ไปกันต่อได้แล้วรู้สึกดีต่อการรู้สึกว่าสามารถสร้างครอบครัวกันได้เลยกิ่งฟ้าเลยบอกว่ากองนี้เหมาะกับการสร้างครอบครัวเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ แต่คุณทั้งสองคนก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในระดับหนึ่งแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าถึงขั้นแบบมีบุตรมีลูกร่วมกันได้ หรือว่าอาจจะรับเลี้ยงบุตรมาก็ได้ หรือว่าสร้างครอบครัวเป็นหนึ่งอันเดียวกันก็เป็นได้เลี้ยงหลานอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย เพราะว่าไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว คือดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดแค่คุณไปใส่ character กันเอาเอง เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถึงเขาเรียกว่ายันลูกหลานบวชเลยทีเดียวนะคะ ก็คือแบบคบกันได้นานมากๆสำหรับคนคนนี้แล้วไพ่ขึ้นสุขใจโอ้ไม่ต้องพูดเยอะ กองนี้ดี ดีมากแม่ <laughs> สุขใจสุขใจมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณโชคดีเจอคนดีคนที่มันไม่ดีขอไม่เหตุต้องออกไป ขอให้คุณมีสติกับเรื่องความรักให้มากนะคะ ฟังตรงนี้เป็นแนวทางพอนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ